And now we are the official for the premiere world for the trailer of the series Show Me Love. So now, are you ready? ทุกคนพร้อมไหมครับ So if you're ready, let's watch together Show Me Love.
จากนี้ทุกพื้นที่ สิบสาม คือ
และนี่เลยครับ The official trailer Show Me Love เป็นยังไงกันบ้าง จบแล้วเหรอ โอ้โห อยากดูเลยอ่ะ ไหนใครตอนนี้อยาก move ไปวันที่ ยี่สิบแปด เลยไหมครับ อยาก move เลยใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> อีกแป๊บหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราอดใจรอดูกันอ่ะ
ฝากด้วยนะครับเอ่อสำหรับวันที่ สาม นะครับที่สยามภาวลัยสยามพารากอนนะครับ ซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะครับ ราคาต่ำสุดคือแค่ สามร้อย บาทนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับถูกมาก แล้วก็นะครับลดหลั่นราคากันไปยังเป็นหลักร้อยตลอดรับรองได้ว่าถูกอกถูกใจทุกคนแน่นอน ซื้อบัตรแล้วเข้าได้เลยครับ เต็มไม่เต็มฉายทุกรอบนะครับ ไม่สนใจครับเพราะว่าเราคือชาวแกนเราคือแฟนคลับนะครับ ส่วนคนที่จะซื้อนะครับเป็น แกรนทีวีนะครับในรูปแบบของการที่เขาเรียกว่า Membership นะครับในเดือนมีนาคมของเรามีผังรายการ